สวัสดีค่ะ เข้าครัวกับครัวคุณวีนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเรามีวิธีปอกลองกองหรือแกะลองกองแบบง่ายๆนะคะ ที่จะไม่ให้ยางติดมือเรานะคะ ค่ะถ้าเราปอกตรงส่วนขั้วนะคะ ที่เด็ดออกมาแล้วตรงส่วนขั้วของลองกองนะคะ จะมียางเยอะมากๆเลยนะคะ ค่ะซึ่งจะเป็นยางสีขาวๆนะคะ แล้วก็จะเหนียวติดมือมากๆเลยค่ะ ก็จะมียางขาวๆออกมานะคะ แล้วก็จะเป็นยางเหนียวๆนะคะ ค่ะ ถ้าเราแกะตรงส่วนก้นของมันนะคะ ค่ะ ตรงส่วนนี้นะคะ ก็จะไม่มียางเลย เห็นไหม ตรงนี้จะไม่มียางเลย และแกะง่ายด้วยนะคะ ยางไม่ติดมือด้วย ค่ะ ตรงนี้เราจะแกะส่วนก้นมันนะคะ ถ้าเราแกะส่วนขั้วมันนะคะ ก็จะมียางเยอะมากๆเลยนะคะ ค่ะ ตรงนี้จะแกะส่วนก้นจะไม่ค่อยมียางนะคะค่ะ นี่ก็จะเป็นวิธีปอกลองกองแบบง่ายๆนะคะ ที่จะไม่ให้ยางติดมือนะคะ ค่ะ แบบนี้เราก็จะปอกแบบสวยงามนะคะ จะพับเป็นกลีบดอกไม้นะคะค่ะ แบบนี้ก็ง่ายนะคะ สะดวกต่อการทานด้วยนะคะ สำหรับ จัดจานถวายพระหรือว่าไว้ต้อนรับแขกได้นะคะค่ะ ก่อนที่เราจะมาทำแบบนี้ได้นะคะ เราก็ต้องไปล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ ก็คือเราจะล้างเปลือกลองกองให้สะอาดก่อนเลยนะคะค่ะ แล้วก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดเลยนะคะ หรือตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ ค่ะ ไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมคะในการทำค่ะ เมื่อเราทำได้แล้วนะคะ เราก็มาจัดใส่จานสวยๆนะคะ ค่ะ จัดใส่จานให้น่ากินนะคะ ค่ะ แค่นี้เราก็ได้ลองกองที่น่ากินแล้วนะคะ